คะแนนมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่เพิ่งจบลงไปคู่ที่สองกรรมการออกคะแนนสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงนะครับ มาถึงคู่สามครับเล็ก แต่ตัวเล็กแต่น้ำหนักแต่หัวใจไม่เล็กครับนี่เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นพินเวทเจ็ดสี นี่คือแชมเปี้ยนครับมวยจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ปีนี้อายุสิบเจ็ดชื่อดีครับเพชรกะรัตจิตรเมืองนนท์ ดูผู้ท้าชิงครับ มวยแม่ทะลำปาง น้ำเงินนะครับอายุสิบเก้า อนุวัฒน์สิทธิ์หอม กรรมการห้ามวยคู่ที่สามใช้กรรมการสุรัตน์สร้อยกระจ่าง กรรมการให้คะแนนขันชัยเน็บบัวเกรียงศักดิ์ทองหงและชัยนาทหานวิเศษ
ครับนี่เป็นคู่ป้องกันแชมป์ครับ
เพื่อเป็นเกียรติ และก็เป็นกำลังใจให้กับคู่ชิงแชมป์และป้องกันแชมป์ เรียนเชิญคุณภูวนาถ ณ บางช้างประธานกรรมการหลังคากระบะแพนเตอร์ไฟเบอร์แท้และแอร์แขวนแพนเตอร์ ให้เกียรติมอบพวงมาลัย และในนามของสนามมวยสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดขอบคุณคุณภูวนาถ ณ บางช้าง เจ้าของผลิตภัณฑ์ หลังคากระบะแพนเตอร์และแอร์แขวนแพนเตอร์ขอบคุณครับ
คู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ของเพชรกรัตจิตเมืองนนท์ครับ ชนะมาหลายครั้งครับแต่ว่าล่าสุดคู่นี้เจอกันที่ราชดำเนินเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับ และผลการชกที่ราชดำเนินปรากฏว่ามุมน้ำเงินครับอนุวัฒน์สิทธิ์หอมหรืออนุวัฒน์สิทธิ์โยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแล้วก็เป็นการชนะแบบคาใจครับสงสัย วันนี้ยอด ไอ เอส หนึ่งร้อยสองปอนด์ระดับประเทศครับคู่นี้เจอกันอีกครั้ง โดยมีเข็มขัดแชมเปี้ยนเจ็ดสีรุ่นพินเวทเจ็ดสีเป็นเดิมพัน
ครับซ้ายมือเพชรกรัตมีคุณอ้วนจิตเมืองนนท์ครับตัวแทนค่ายมวยมาถอดมงคลให้ส่วนน้ำเงินขวามืออนุวัฒน์สิทธิ์หอม วันนี้มีคุณพยัคฆ์ หัวหน้าค่ายเอามาถอดมงคลเองเลยครับ เป็นคู่มวยฟอร์มสดที่ถูกคู่มากๆครับ
ครับผู้ชนะของคู่นี้ครับเงินพิเศษ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ โดยผู้ชนะทุกสัปดาห์ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็รวมทั้งรางวัลพิเศษสำหรับแชมเปี้ยนอีก หกหมื่น
มาดูครับมุมแดงเพชรกรัตหลังจากเปลี่ยนชื่อจากน้องบีจิตเมืองนนท์มาเป็นเพชรกรัตจิตเมืองนนท์แล้ว สามารถได้ครองแชมป์ร้อยสองของช่องเจ็ดซึ่งชิงได้จากที่ว่างฮะชิงกับคทาเพชร
ครับ
สอสุเดชมาได้อะ
ก็ อาจจะเป็นชื่อนำโชค ของเพชรกะรัตนะครับเพราะว่าชื่อนี้หลังจากเปลี่ยนแล้วได้เป็นแชมเปี้ยน
ครับ
ก็ต้องติดตามครับคู่แรกหนึ่งร้อยสองปอนด์อย่างที่เรียนให้แฟนมวยได้ทราบลองเทียบฟอร์มครับระหว่างคู่แรกกับคู่นี้
อ่า อ่า เหมาะสม ผู้ชนะกับผู้ชนะได้หรือเปล่านะคุณธนกรผมว่าถูกคู่จริงๆเลยนะโอ้โหหมัดหมัดขวาของทางด้าน
อนุวัฒน์ครับแม่ช่วงนี้ค่ายนี้กำลังมาแรงครับอนุวัฒน์สิทธิ์หอมเดิมนั้นก็อนุวัฒน์สิทธิ์โยครับ
นี่ บ้านเดียวกับกิ่งไผ่กิ่งซางนะครับ ต้นต้นนี่จัดมากครับอนุวัฒน์
กับมวยเหนือยกนี้ต้องชมครับเป็นประเภทดีเดือดลุยสนุก
ครับทางด้านอนุวัฒน์วันนี้บอกพร้อมที่จะนำแชมป์เจ็ดสีไปฉลองที่ลำปางแล้วนะวันนี้พี่น้องชาวแม่ทะให้กำลังใจกันตรึมเลยฮะลำปางทั้งจังหวัดวันนี้
หนากว่านี้นะครับนี่ครับ ต่อยบนแล้วหวดล่าง
แต่ว่าเพชรกรัตครับ เป็นมวยที่ถูกโฉลกกับเวทีมวยเจ็ดสี ต้องลุ้นแล้วครับ ดูว่าจะแก้เกมอย่างไรจะทำอย่างไร
ฟอร์มล่าสุดของอนุวัฒน์นั้นชนะลมอีสานสิทธิ์ซ้ออึ่งไว้นะที่ช่องเจ็ด แล้วล่าสุดก็ไปชนะคนนี้แหละครับชนะเพชรกรัตไว้แบบเบียดคู่ขี้ที่ราชดำเนินมา
ครับก็เป็นคู่คาใจที่แฟนมวยเรียกร้องครับนี่ครับ เวทีมวยเจ็ดสีต้องเอาอย่างนี้มาให้ดู
ก็เรามีความเชื่อนะครับคุณยายมีความเชื่อว่ามวยคู่นี้จะร้อนแรงครับ ดูครับ ทันกันไหมครับอาวุธ
แล้วคนหนึ่งออกอาวุธอีกคนหนึ่งท้าทายทันทีครับ
ก็เป็นลักษณะตาต่อตาฟันต่อฟันเลยครับ
มวยคนละทางครับซ้ายกับขวาขวาของอนุวัฒน์ซ้ายของเพชรกรัต
ก็ถ้าหากว่าจะให้ชื่อว่าคนไม่ยอมคนอีกคู่หนึ่งก็ไม่น่าจะแปลกครับคู่นี้
ดูครับ ไม่มีเกียร์หลังอนุวัฒน์อนุวัฒน์ชื่อชื่อชื่อคล้ายกับอนุวัฒน์แก้วสำริดครับยอดมวยไทยสองพศแต่นี่เป็นอนุวัฒน์สิทธิ์หอมครับ
เอาครับมาแล้วครับแข้งซ้ายครับคอยดัก
ฟังเสียงเชียร์ครับ นี่แค่ ทดสอบอาวุธนะครับ ยกแรก
เอาครับดูครับ เดินเข้าหาครับอนุวัฒน์เจอแข้งซ้ายอีกแล้ว
เดี๋ยวตามกันต่อครับห้ามไปไหนครับ กล้องจากมุมสูงนะครับให้เห็นบรรยากาศภายในห้องส่งกองเชียร์ทั้งสองฝั่งนั่นดูครับนี่ฝั่งของเพชรกะลัดนะครับก็จากกาฬสินธุ์ภาพช้าครับ โอ้โหโดนหมัดขวาครับเรียกเสียงเชียร์ฮือฮาทีเดียวครับ หมัดขวาของอนุวัฒน์นั้นค่อนข้างทรงพลังครับแต่ว่าแข้งซ้ายเนี่ยครับแข้งซ้ายของเพชรกะลัดก็แหม รับไปเยอะๆดูครับมีท้าทายเป็นนัยยะนัยยะแล้วครับ
ครับแล้วก็วันนี้มีผู้ใหญ่มากมายครับมาที่สนามมวยเจ็ดสี คุณมนตรีเพชรพุ่มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นผู้บริหารยอดเยี่ยมและก็บุคคลดีเด่นแห่งชาติครับสองปีซ้อนห้าสามห้าสี่ แล้วก็ท่านเลขานุการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับท่านเลขายุทธพลอังกินนันท์วันนี้ก็ได้ให้เกียรติมาชมมวยเจ็ดสี
ต่อไปจะเป็นยกที่สองโอ้นี่กองเชียร์มุม แดงครับ มุมของทางด้านเพชรกรัตวันนี้จิตเมืองนนท์นำทีมมาเชียร์เต็มห้องส่ง จังหวะซ้ายออกไปก่อนแล้วเล่น โต้คืนคนละทีคนละดอกไม่มีใครยอมใครคู่นี้
ก็จับตาดูเลยครับจับตาดูเลยตั้งแต่ยกนี้ครับ ใครพลาดนั้นหมายถึงว่า โอกาสโอกาสจะเข็มขัดอยู่ที่เอวนั้นไม่มีเป็นไปได้ครับ
แล้วเข็มขัดพินเวทเจ็ดสีโอกาสที่จะเปลี่ยนนี้มีบ่อยครับ เพราะว่านักมวยการแก้เกมความเก่งก็พลิกผันได้ครับฝีมือใกล้เคียงคู่ขี้แล้วดูครับคู่นี้คนหนึ่งตั้งรับแล้วก็เน้นๆอีกคนหนึ่งลุยนี่ครับออกหมัดเน้นๆแล้วครับ แข้งเจอแข้ง
ใครหลวมยุ่งครับ ดูในตีไม่ได้ เพชรกะรัตไม่ยอมให้อนุวัฒน์ จับตีง่ายๆตีไม่ได้ก็มาต่อยขวาเตะขวาครับ
โอ้ โอ้
เอาเลยครับ
หมัดขวาของอนุวัฒน์ครับ นี่ก็เป็นที่มาของชื่อเลยครับ เพราะว่าอนุวัฒน์ แก้วสำริดนั้นเป็นมวยหมัดดีหมัดหนัก วันนี้อนุวัฒน์เดินแล้วครับเดินต่อยหมัด
ต้อง บอกไว้ก่อนว่าใครพลาดชมมวยคู่นี้เสียดายไปอีกนานเลยทีเดียว ดูครับออกอาวุธนี่เบสิกอนาคตมวยเงินแสนเลยฮะ
เนี่ยครับ ร้อยสองปอนด์นะครับท่านผู้ชมครับ ต่อยอย่างนี้ครับ รุ่นใหญ่ๆเห็นแล้วแม่
แล้วดูครับอาวุธที่ออกไม่ใช่มีแต่หมัดอย่างเดียวครับอนุวัฒน์ลูกเตะก็หนัก นี่ครับแข้งขวาเจอซ้าย
เกมรับของเพชรกรัตนั้นดีมากครับ
โอ้ย
ในขณะที่เกมบุกของอนุวัฒน์ก็ ไม่ธรรมดาฮะ
คุณทีผมทีครับอาวุธมาอย่างไรคืนไปทันทีครับ
ถ้าจะดูลึกไปถึงหัวใจนั้น ไม่แกร่งจริงก็ผ่านยากครับ
เอาครับแข้งขวามา ดูครับเพชรกรัตแข้งซ้ายคืน
อย่าว่าแต่บีบหัวใจกองเชียร์ในห้องส่งแล้วพี่น้องที่ชมทางบ้านก็บีบหัวใจเหมือนกันกับเกมอย่างนี้ฮะ
แล้วคู่อย่างนี้ครับมวยร้อยสองปอนด์ก็เจอจังหวะสอง มีโอกาสครับรางวัลดูเดือดแห่งปี ยกนี้ติดดาวได้เลยครับเอาครับแข้งซ้าย
ถ้าหากว่าผู้บรรยายจะตั้งคำถามว่ามวยอย่างนี้ เชียร์ยากไหม ก็ตอบได้เลยว่าเชียร์ยากครับ
แล้วไม่รู้จะเชียร์ใครครับเชียร์ใครก็ได้ลุ้นครับ
ดูเบสิกการออกอาวุธแล้วเป็นมวยเงินแสนทั้งคู่เลยฮะ
ขยับขยับ
ออกอาวุธทุกช็อตทุกจังหวะนี่ นี่ครับเน้นแข้งซ้ายของเพชรกรัต
โอ้ยเจออีกแล้วครับขวาคืน เสียบซ้ายเสียบคืนขอคืนบ้าง
ร้อนแรงจริงๆครับ อ้าวแล้วครับอย่างที่เรียนครับเล็กแต่ตัวเล็กแต่น้ำหนักฝีมือไม่เล็กเลย
รับ
กองเชียร์ของฝั่งเพชรกะรัตนะครับและก็ดูภาพช้าครับมวยสมศักดิ์ศรีจริงๆครับแค่สองยกเท่านั้นแหละครับท่านดูนะครับว่ามวยเล็กอย่างนี้ครับต่อยกันแบบนี้ มวยตัวใหญ่ๆระดับมีชื่อเสียงดังๆเห็นแล้วไม่อายก็เขินแหละครับ ดูครับดูซ้ายอันจัดจ้านของเพชรกะรัตและลูกกล้าครับ ลูกกล้าลูกแข็งแรงของอนุวัฒน์ดูครับ นี่ฝั่งกองเชียร์ของอนุวัฒน์สิทธิ์หอมครับ ที่หลังมุมน้ำเงิน คุณมนตรีเพชรคุ้มครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านรัฐมนตร
สุราษฎร์ธานีครับ
ี ประจักษ์แก้วกล้าหาญและ ท่านยุทธพลอังกินนันท์ครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับวันนี้ก็รวมพลคนดังเลยครับ
ครับแล้วก็นักเรียนนักกีฬานักศึกษาที่สนใจจะเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสยามครับสนใจติดต่อได้ตนเองได้ที่อาจารย์ไพบูลย์บุญทานครับมหาวิทยาลัยสยามถนนเพชรเกษมกรุงเทพมหานครครับ
มาชมครับยกที่สาม สองยกมีดาวให้แล้วครับมวยคู่นี้ยกที่สามลุ้นกันต่อเลยครับ
เข็มขัดอยู่ที่ใครครับระหว่างแชมเปี้ยนเพชรเพชรกระกับอนุวัฒน์ อัดกันต่อครับ ในแล้วครับ แผนอนุวัฒน์เปิดแล้วนะครับ จับแชมเปี้ยนแล้วเสียบ
ตอนนี้มาครับในได้นอกดีทั้งคู่ครับ ตอนนี้มาดูครับเพลงเข่าซ้ายอนุวัฒน์
โอ้โห
ดันเจอเข่าซ้ายคืน เจอขวาอีกดอก
ดูลูกแข็งแรงฮะลูกแข็งแรงวงใน ยังไม่มีใครยอมใครเลยฮะวงในก็แกร่งทั้งคู่
โอ้โห นอกได้ในดีเลยครับดูครับเข่าซ้ายของอนุวัฒน์
ดูครับดูฝีมือ
เอาครับ
ดูหัวใจครับ สมราคาจริงๆ
เอาครับมาดูต่อครับ สองยกครับเป็นวงนอกยกนี้วงใน
โอ้
ล็อกครับเสียบใครจะเสียบใครเสียบ ดันเสียบซ้ายเจอขวาคืน
โอ้
เด้งซ้ายอีกดอก เล่นของหนักทั้งสิ้นครับ
อนุวัฒน์พยายามสร้างจังหวะวงในเหนือแต่ลูกนี้ของเพชรกรัตตีได้สวยเหมือนกัน อ้าวแทงเข่าของอนุวัฒน์พลิกออกมาตีด้านนอก
มา นี่ครับถึงพลิกถึงขิงครับ
โอ้โหแล้วดูสิครับร้อยสองปอนด์ครับแต่ว่าท่านผู้ชมเราฟังเสียงเชียร์ครับนี่ครับเสียงเชียร์ครับเจอเข่าซ้ายครึ่งแข้งครึ่งเข่า
โอ้
อาครับแลกกันดัน ดูครับจะเป็นของก็เสียบซ้ายเจออีกดอก
โอ้โห
มาเป็นยกเป็นยกที่สู้กันแบบกรรมการออกคะแนนลำบากเลยครับ
โอ้
โอ้ย
กรรมการก็ต้องดูให้ละเอียดด้วยนะฮะการออกคะแนน
โอ้ดันครับเด้งเข่าซ้ายเจอซ้ายคืนแม่มีขวาครับก่อนจาก
โอ้คู่นี้ ยกนี้เป็นยกมีหลากหลายให้เห็นหน้าทีบ อนุวัฒน์บัง
ใครไม่ฟิตยุ่งแน่นอนครับ ฟิตไม่ถึงก็ยุ่งด้วยครับต้องฟิตถึง
โอ้ เป็นสุดยอดเลยมวยคู่นี้ ออกอาวุธกันด้วยเบสิกศิลปะแม่ไม้มวยไทยจริงๆ
ไม่ถอยให้เลยครับ ไม่มีใครถอยให้ใครครับทั้งเพชรกระดาษและก็อนุวัฒน์ เอาเชือกเชือกเชือกแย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 ก
โอ้โหแล้วดูสิครับ ดูไปดูจะแข้งซ้ายแลกกันยิงมา
โอ้โห
อีกดอก ยิงมาซ้าย
เออครับเป็นยังไงครับหน้าปรบมือ สามยกเท่านั้นเลยครับดูครับผลงานทั้งคู่ ไม่มีที่ติเลยครับทั้งยกครับหนึ่งสองสามดูครับ เต็มเหนียวครับร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกยก ไม่มีหยอกแย่ครับไม่มีดึงให้ใคร ไม่มีถอยให้กันครับดูครับ เต็มที่จริงๆครับทั้งเพชรกระดันและก็อนุวัฒน์ มีเท่าไหร่นั้นใส่ไปเลยครับ เห็นหมดแล้วนะครับจังหวะฝีมืออาวุธหัวใจ ต่อไปนี้ครับอันสี่วัดกันทุกอย่างเท่าที่มี นักเรียนพลตำรวจรุ่น สี่สิบเจ็ดร้อยสอง ตำรวจภูธรภาคเก้าขอเชิญพบปะสังสรรค์วันเสาร์ที่สามสิบเมษายนเวลาหกโมงเย็นครับที่โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์จังหวัดหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ว่าวันที่สามสิบพบกันครับรุ่น สี่สิบเจ็ดร้อยสอง ภูธรเก้า
ครับแล้วก็ช่วงนี้ครับเลี้ยงกันบ่อย ส่วนรุ่นสามสิบแปดนะตำรวจภูธรภาคเก้ายะลาเช่นเดียวกันครับโรงแรมโกลเด้นบีชอ่าวนางกระบี่ครับวันที่เจ็ดพฤษภายกต่อไปนี้ครับตอนนี้ทั้งคู่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับลุ้นรางวัลดูเดือดแห่งปี
มีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าใครถอยครับต่อไปนี้ใครถอย
ก็คงยังไม่มีใครยอมใครนะฮะคำว่าถอยคงไม่มีทั้งเพชรกรัตแล้วก็ทางด้านอนุวัฒน์ สมศักดิ์ศรีจริงๆฮะกับคู่ชิงหนึ่งร้อยสองปอนด์คุณธนกรนี่แค่หนึ่งร้อยสองปอนด์นะ
ครับก็เป็นร้อยสองปอนด์ที่ต้องยอมรับครับระดับประเทศนะครับนี่ครับแล้วก็เป็นคู่ที่แฟนมวยดูมากที่สุดสาบศอกแถมอ่าครับดูครับอย่างอื่นจะมีอย่างไรแถมมาเพิ่มอีกเดินแข้งขวานำ ยิงมาซ้ายโต้
นี่คือไอ้หนูยอดมวยชั้นนำของเมืองไทยจริงๆครับ โอ้
สมศักดิ์ศรีครับพินเวทเจ็ดสี เอาครับเจอข่าวเสียบคืนเด้ง
โอ้
เจอขวา งานครับเจอเข่าซ้ายแรกขวาซ้ายอีกที
โอ้
เอา
งานใครจะได้ อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เข็มขัดแชมเปี้ยนรุ่นพินเวทกับเงินสดอีก เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
เอาครับ โอ้ยเอาครับเตะซ้ายต่อซ้ายแล้วแม
โอ้
่
โห
เสียหลักเลยครับ
เสียเหลี่ยมเสียทรงเสียจังหวะไปครับเพชรกรัต ครับ
เอาครับเด้งเข่าซ้ายเจอขวาตามขวาคืน
อนุวัฒน์
เจอเข่าซ้ายครับโอ้โห้
โอ ยดอกนี้ครับครึ่งแข้งครึ่งเข่า
ลูกหนักของอนุวัฒน์นี่ หนักจริงๆครับ
โอ้แล้วดูครับเร่งมาตั้งแต่หนึ่ง สอง สามยกสี่ยังไม่หมดเลยครับเจอ้เข่าซ้ายอีกดอกซ้ายที
โอ
เจอซ้ายอีกดอก
โอ้โห
เอาครับแรกครับ เด้งเข่าซ้ายแลกคนละที
เป็นงานหนักของแชมเปี้ยนเลยครับ
เ
เจอผู้ท้าชิงแบบนี้
วลาทำได้อนุวัฒน์ทำเป็นชุดๆเลยฮะต่อเนื่อง
เอาครับมาครับ
จังหวะสอง
โอ้นี่เกม คนชนคนจริงๆครับ
โอ้แล้วเด้งเข่าเจอขวา
โอ้
ยิงหมัดเจอเข่าซ้ายโต้
โอ้
งานครับเสียบซ้ายยิงหมัด
ยังไม่หมดนะครับ
โอ้โหแล้วดูสิครับ อาวุธ
โอ้ หมดยกนี้แล้วใครจะเหลือน้อยกว่าครับ
โอ้ยลูกนะครับเด้งเข่าซ้ายขยน
ก็
เด้งอีกทีเจอโอ้โห
โอ้ ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ ทีใครทีมันเลยฮะแต่ละชุดแต่ละจังหวะ
นี่ครับ
เอาแล้วครับ เหลือ สี่ยกผ่านครับ ผู้ป้องกันแชมป์แชมป์พินเวทเจ็ดสี่ร้อยสองครับ เพชรกะรัตกับอนุวัฒน์ อัดกันทุกยกครับมียกไหนหย่อนเลยครับ แล้วดูนะครับยกนี้โดนเทนะครับเพชรกะรัต สู้กันเต็มเหนียวครับ ลูกหนักลูกรุนแรงอยู่ที่อนุวัฒน์ ลูกพลิ้วซ้ายจัดจ้านอยู่ที่เพชรกะรัต สมราคานะครับท่านดูสนุกสนุกแบบนี้ครับยี่สิบเก้าครับ ศึกเกียรติเจริญชัยบวกเกียรติเพชรควายทองที่ตลาดพรหมวิจิตรอำเภอละงูจังหวัดสตูลจะแบบนี้ครับเพราะว่ารวบรวมเอาเกรดเอทั้งสิ้นครับของมรดกเจ็ดสีไปพบกับท่านที่นั่นเดี๋ยวรายละเอียดเรียนให้ทราบครับยี่สิบเก้าที่ตลาดพรหมวิจิตรสนุกแบบนี้ครับพลาดไม่ได้ครับ
กลับแล้วก็เตรียมครับ ส่วนพี่น้องชาวตราดครับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ที่สโมสรตำรวจวิภาวดียังไงก็มีงานเริ่มพบปะสังสรรค์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกามีพิธีสงฆ์ สิบแปดนาฬิกาเป็นงานร่วมพบปะสังสรรค์ยกสุดท้ายครับ
ชมกันต่อครับผู้ป้องกันแชมป์ร้อยสองปอนด์เจ็ดสีเพชรกรัตครับแชมป์ป้องกันวันนี้กับทางด้านสี่พยัคฆ์ผู้ท้าชิงฮะ มวยจากกาฬสินธุ์ครับกางเกงสีแดง น้ำเงินจากแม่ทะลำปางฮะสมศักดิ์ศรีจริงๆสี่ยกที่ผ่านมา นี่เหลือสามนาทีสุดท้ายยกที่ห้า
โอ้โห อ้าวครับ ยกนี้ก็มาอีกยกครับที่ทั้งคู่ออกลุยกันเปลี่ยนแนวครับ ออกแข้งนำก่อนเพชรกรัต โอ้โหแล้วดูครับ อนุวัฒน์ยังไม่หมดครับยังชกสบายๆ
โอ้
อาครับเริ่มครับย้ำแล้วครับแข้งขวาเจอขวาคืน
มีลูกโต้มีลูกเน้นครับอนุวัฒน์
โอ้ยโดนตอนนี้รับบ่อยๆไม่ดีครับ ดูครับ เพชรกะรัตต่อยหมัดหนึ่งสองแข้งซ้าย แข้งซ้าย
โอ้
แต่ว่ายังมีโต้ครับ
ความ
อนุวัฒน์
ติดบัง อนุวัฒน์นั้นรอจังหวะสองครับ แต่ว่า
โอ้ยเอาครับแข้งซ้ายดอกยิงหมัดซ้าย แต่ว่ายังมีจังหวะโต้ครับอนุวัฒน์เจอแข้งซ้ายเข้าไป
โอ้อนุวัฒน์อย่ารับอย่างเดียวนะอย่ารับมากไปหน่อยแต่ว่าเพชรกะรัต ต้องเร่งฮะต้องขยันนะยกนี้
แต่ซ้ายไม่โดนครับดูครับเสียบซ้าย เด้งเข่าซ้ายเสียบขวา เอาครับมีโต้ เนี่ยเอาครับแลกกัน โอ้โห นี่เป็นมวยร้อยสองปอนด์ครับแต่ว่า ดูครับ ยิงมาซ้ายก่อนขวายังไม่เข้า ไม่มีหมดครับมาครับ
โอ้มีลูกทีเด็ดทีขาดทุกจังหวะทุกช็อตเลยฮะ อนุวัฒน์นั้นนิ่งรอสวนรอบวกจังหวะสองแล้วยกนี้
โอ้แล้วดูครับพอได้มาก็คืนทันทีครับ อนุวัฒน์มีลูกโต้ตลอด นี่ครับ อุ้ยเอาครับ ยังครับยิงมาก่อน
เป็นมวยเด็กแต่ว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ออกแต่ละดอกนี่แหละครับ
อ้าวครับตึกหนึ่งจังหวะสองดูครับดัน ยังครับยังไม่ต่อเนื่องแข้งซ้าย โอ้รับมากไม่ดีครับ
โอ้
รับมากแล้วอนุวัฒน์ ช่วงปลายยกครับ
เหนื่อย ต้อง
โอ้อีกนิดเดียวครับเพชรกรัต
ต้องเหนื่อย
โอ้ตอนนี้พอเลยครับอ้าวครับอะไรจะเกิดขึ้น
เหนื่อยแล้วก็หนัก
หมดยกสุดท้ายครับ โอ้กลายเป็นคู่ที่ ดูยากแล้วครับ
เป็น
กรรมการครับต้องไปดูคะแนนจาก ผู้ให้คะแนนทั้งสามท่านครับกรรมการผู้ชี้ขาดกรรมการสุรัตน์สร้อยกระจ่าง แล้วท่านผู้ชมลองฟังเสียงเชียร์ครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆในสนามมวยเจ็ดสีครับ ตอนนี้เดี๋ยวอดใจรอครับ เกมจบห้ายกแล้ว เดี๋ยวจะมีประกาศคะแนนครับ
ครับ
คุณชัยทัศน์สลาทานจะประกาศคะแนนของการป้องกันแชมป์พินเวทเจ็ดสี เพชรกรัตจิตเมืองนนท์ครับเจ้าของตำแหน่งมุมแดงกับอนุวัฒน์สิทธิ์หอมหรืออนุวัฒน์สิทธิ์โยผู้ท้าชิงน้ำเงิน
ครับ
แต่คู่นี้ครับ ไม่ว่าใครแพ้ใครชนะครับ ก็ต้องชื่นชมและนี่คือคู่หนึ่งแล้วครับที่อยู่ในหัวใจของแฟนมวยอยู่ในหัวใจของคณะกรรมการที่จะพิจารณาให้เป็นคู่มวยดุเดือดแห่งปี
ครับ
รับรางวัลหนึ่งล้านสองแสนบาทในช่วงปลายปีนี้ครับ
ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับเป็นมวยเล็กๆฮะร้อยสองปอนด์แต่ว่าคุ้มค่ากับการติดตามชมคู่นี้ฮะไม่ว่าจะเป็นออกแข้งต่อยหมัดแทงเข่า
ครับ
สมศักดิ์ศรีสมราคาจริงๆนะ
แล้วก็มีความพร้อมสมบูรณ์แบบของมวยคู่นี้ครับ ตอนนี้คะแนนนั้นอยู่ในมือของคุณชัยทัศน์สดาทานแล้วครับ ในโอกาสนี้ครับท่านผู้ชมครับโปรดฟังคะแนนจากการประกาศของคุณชัยทัศน์ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพ ผลการให้คะแนนจากกรรมการทั้งสามท่าน มีดังต่อไปนี้ กรรมการขันชัยเน็บบัวให้นักมวยทางด้านมุมแดงสี่สิบแปดคะแนน และให้คะแนนนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน กรรมการเกรียงศักดิ์ทองหงส์ให้คะแนนนักมวยทางด้านมุมแดงสี่สิบแปดคะแนน และให้คะแนนนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน กรรมการท่านสุดท้ายกรรมการชัยนาทฐานวิเศษ ให้คะแนนนักมวยทางด้านมุมแดงสี่สิบเก้าคะแนน และให้คะแนนนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน แชมป์คนใหม่ ได้แก่ อนุวัฒน์สิทธิ์หอมชนะสองต่อหนึ่งเสียงครับ ขอเรียนเชิญ ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คุณยุทธพลอังกีนันท์ ได้กรุณาขึ้นให้เกียรติคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ และขอเสียงปรบมือให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ด้วยครับ ขอบคุณท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณยุทธพลอังกีนันท์มาณโอกาสนี้ และต่อไปนี้ เป็นรางวัลพิเศษที่แชมเปี้ยนจะได้รับ ทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน บาท เริ่มจากผู้แทนบริษัทห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวผู้ผลิตยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวโดยคุณทวีศักดิ์พรสัจจะมอบเงินพิเศษสำหรับแชมเปี้ยน หนึ่งหมื่น บาท ประธานกรรมการบริษัทแหลมทองการแพทย์ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์สกินเดียววิตามินมาโนโปรวิทและครีมย้อมผมดำมาโนนักแฮ คุณมานพสุวรรณดีมอบ หนึ่งหมื่น บาท ผู้แทนทางขยาตราโพดาวผู้ผลิตยาหม่องสมุนไพรตราโพดาวมอบเงินสด หนึ่งหมื่น บาท คุณภูวนาถ ณ บางช้าง ประธานกรรมการบริษัท หลังคากระบะไฟเบอร์แพนเตอร์และแอร์แขวนแพนเตอร์มอบเงินพิเศษ หนึ่งหมื่น บาท บริษัท เอส บี พี ปิโตรเทรดดิ้งจำกัดผู้ผลิตน้ำมันเครื่อง เอ็ม เอ็กซ์ Oil โดยคุณอมรินทร์พรปาทานมอบเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ผู้แทนห้างขายาของเม็ดตราใบห่อผู้ผลิตยาบรรเทาริดสีดวงตราใบห่อมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดแคปซูลมอบเงินสด หนึ่งหมื่น บาท รวมแล้ว หกหมื่น ตรงนี้นะครับ ข้างล่างยังมีอีก หมื่นสองพัน ดังต่อไปนี้ครับ บริษัทเทวกรรมโอสถจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันมวยครับ มอบเงินสด สี่พัน บาท บริษัททางขยาตราเสือ สิบเอ็ด ตัวครับด้านบนนั้น หนึ่งหมื่น ข้างล่างมีอีก สี่พัน ครับ ผู้แทนของบริษัท เอส บี พี ปิโตรเทรดดิ้งจำกัดผู้ผลิตน้ำเครื่อง เอ็ม เอ็กซ์ Oil เหมือนกันครับข้างบน หนึ่งหมื่น ข้างล่างมีอีก สี่พัน พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาพบกับคู่เอกของวันอาทิตย์นี้ พักสักครู่ครับ